คือมีน้องนะครับคนหนึ่งหรือว่าไม่รู้น้องเพื่อนพี่อะไรก็ช่างแม่ง <laughs> คือ คือมีบอกมาว่านะครับพี่เวฟครับพี่เวฟไม่ต้องเล่น Minecraft ให้ชนะได้ไหมพี่เล่นเอากวนตีนดีกว่านะครับน่าน่าจะดีนะครับผมไม่ต้องเอาชนะพี่ไม่ต้องเอาแบบโหดเฟี้ยวนะครับผมก็จัดได้ครับผมจัดได้เออสายกวนตีนอย่างเรามันต้องจัดได้อยู่แล้วอีบ้าโอเค มาครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่น Minecraft ในสไตล์ของ VVFwave Kung นะฮะเราจะไม่เล่นเอาจริง เราจะเล่นเอาตายด้วย <laughs> เราจะไม่เล่นเอาจริงเราจะเอาตายแทนนะจ๊ะโอ้ย ขอชุดเพชรได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้ดาบเพชรเว้ยแต่ไม่ได้ชุดเพชรนะครับ เปิดดูซิโอ้ โอ้โหขาวทั้งตัวเลยกูโอโมมาปะเนี่ย อือหือขาวใสมีออร่าท้าพิสูจน์เลยนะ เออขาวใสมีออร่าท้าพิสูจน์เลยนะเพื่อนว่าไงจ๊ะ Hello my friend โอเคเรียบร้อยครับผมตายหอยครับผมอ่า อันนี้ก็เก็บไว้เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะเฮ้ย โอ้โหโอ๊ยแน่แน่แน่เอ้ยจะไปตรงกลางก็ไม่ไปสักทีเออ เออมึงไปดิเฮ้ย เดี๋ยวกูก็ หมั่นไส้ มีความหมั่นไส้อยู่ในตัวจึ๊บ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 อะไรอ๋อไม่ไม่มีครับผมโอเคไหนดูดิ มึงเหรอฮะมึงเหรอเจ๋งอ่ะ ตัวไหนเจ๋งเมื่อกี้ตัวไหนเจ๋งตัวไหนเจ๋งลูกตัวไหนเจ๋งลูกเอ้ยโอเคไม่มีอะไรเลยโอ้มึงไม่คิดอะไรเหลืออะไรให้กูเลย <laughs> อะไรวะเฮ้ยอันนี้อันนี้ได้ไหมชึบชึบอ่าอันนี้ทำได้ครับผมโอเคถือว่าดีไปเว้ย ไหนดูดิ จะมีใครให้เราปราบอ๋อไอตัวนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยที่กวนตีนเราใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ ฆ่าไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวนะเฮ้ยเจอเจอเจอคนเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอคนอยู่ฝั่งนู้นเว้ย นั่นนั่นนั่น เฮ้ยผมว่าเราเอา เอาเอาเลยดี <laughs> เอาเลยดี หรือว่าเอา ที เอ็น ที ไปวางระเบิดไว้ไหม เอา เอาไปไหนแล้ววะ เอา เอา อย่าบอกนะร่วงลงไปตาย What the fuck โอเคงั้นเดี๋ยวเราหาคนสุดท้ายกันครับ น่าจะอยู่ตามเกาะนะ เออเพราะว่ามันน่าถ้าอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตัวเทาเอ้ย เจอแล้วลูกเอ้ย แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง โธ่นึกว่าไปแอบอยู่ตรงไหน โอเคครับ เราจะมาวางนะฮะเพื่อเป็นอ่าระเบิดนะฮะผม อ่ากดก็ <laughs> กดครับผมกดครับผมมึงตูมเรียบร้อย <laughs> ถ้าผมเป็นเขาเว้ยคือถ้าผมเป็นเขาเว้ยผมจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้เว้ยแอะตรงเนี้ย <laughs> คือแบบ จะไม่ไปเสียเวลานั่งทุบเว้ยจริงๆ <laughs> โอ้โหบ้าโอ้โหเรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งรอบเฮ้ยทำไมรอบนี้ชนะวะเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกรอบมันชนะยากกว่านี้นะ ได้ข่าวว่าทุกรอบมันชนะยากกว่านี้นะ โถ่เอ้ย โอเคโอเค เฮ้ยรอบนี้ต้องแพ้ดิ เราจะไม่เล่นเอาชนะไม่ใช่เหรอ เราจะเล่นเอาอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ได้ชุดเกราะโคตรดีครับผมสุดยอดดับเพชร enchant ลูกไม่ enchant เหรอ enchant ลูกพ่อไม่มี โอ้ยโหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาไว้ก่อนใครปาเลยมาโอ้โห โอ้โหมังกร เดี๋ยวนะ โอ้โหงานนี้ครับผมมังกือของเราก็มามีการปายาดีเลยด้วยนะฮะตอนนี้ เฮ้ยจึ๊บไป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 โอ้ยโอ้ยไอ้สเต็ปโอ้ยมังกรพังทุกอย่างโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยมึงเอ้ยกูไม่สู้แล้วมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะไปฆ่ามึงได้มั้ยนะ เดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยเหมือนมันจะมาหาเรานะฮะ โอ้โหเหมือนจะพ่นไฟด้วยนะมังกรเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องรีบหายนี่ว่ะ ธนูธนูอุ้ยอุ้ยได้ชุดเกราะเพชร enchant เว้ยโอเคครับผมอย่างน้อยแล้วก็ปกป้องชีวิตเราได้หนึ่ง ได้หนึ่งอย่าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมีแต่ธนูอ่ะเอ้ยไม่แต่มีแต่ลูกธนูต้องพูดอย่างนี้ แต่ไม่มีธนูเลยคืออะไรโอ้แหลกมากครับผม อ่าเอ้ยมังกรเหมือนจะตายนะผมมังกรเหมือนจะตายแล้วครับอ่าล่วงโอ้โห โอ้โห โอ้มังกรทำไมมึงทำจังซี่เดี๋ยวโอ้ยป้าเอ้ยกูจะเก็บ โอ้ตาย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 เว็บมึง ด้องแน่นอน โอเคไม่ด้องครับผม โอ้ยโอ้ย มึงกูเอากูขอน้ำด้วย <laughs> กูขอน้ำด้วยคนได้ไหม กูขอได้น้ำด้วยคนนี่จะตบครับผมตบครับผมตบตบตบตายปะวะตายตายเอ้าไอ้ฟ้าเอ้ยกูตายเฉยเลยโอ้มังกรมันแบบ มันเจือกมากอ่ะ ทำไมวะทำไมเมื่อกี้ผมแหลกจังวะ เน็ตผมสามขีดแล้ว <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันเกี่ยวกับเน็ตกูหรือเซิร์ฟเวอร์วะเนี่ย โอ้โห delay มากครับผมเมื่อกี้ โอ้โหมังกรมาไงวะเนี่ย โอเคช่างมังกรครับผม มาเล่นใหม่ โอ้รอบนี้กูขอแล้วมึงอย่ามาเลยมังกรเนี่ยอ๋อตกใจตกใจ นึกว่าจะปาโดนตัวเองตกใจ มีตกใจเล็กน้อย แล้วก็ขอกินยานะครับผมเพื่อป้องกันโรคเอดส์นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะอันแน่อันแน่อันแน่โธ่ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> โอ้ยมึงก็จะมาลุมกูมากเลยเฮ้ย โอ้โหซ้ายขวามาเป็นแบบแซนด์วิช โอ้โห แซนด์วิชเลยลูกพ่อเอ้ยมันหาเรื่องนายอ่ะนายยอมเหรอ เอ้ยมันหาเรื่องนายเลยนะเว้ยโอ้โหเอายา damage มาด้วยนะฮะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหดูเหมือนยา damage จะไม่ช่วยอะไรนะฮะแล้วก็ไอคนนี้ก็มาอีกคนนึงนะฮะก็ไม่น่าจะช่วยอะไรเหมือนกันอะไรอะไรอะไรแล้วฮะฮะจะเป็นใหญ่ใจมันต้องนิ่งนะลูก โถ่เอ้ยผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงกล้าเข้ามาบวกกับผมเนี่ยเพราะว่าเขามียา damage เนี่ยครับตบไม่กี่ทีก็ร่วงแล้วแต่ว่า มันตบไม่โดน <laughs> แต่ว่าตบไม่โดนเออตบไม่โดนไม่ได้ช่วยอะไร โอเคครับผมไปเราจะขึ้นไปข้างบนกันชึบชึบ โอเค skeleton หวังว่ามึงอย่าทำกูตกนะ กูขอร้อง ไอ้จะโอ้ยมึงหนี skeleton ใครโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมีบ้าเอ้ย โอ้กูเกลียด skeleton ว่ะ โอ้ยบ้า โอ้โหดูดิ ชุดเกราะเต็มเลย โอ้โหไม่อยากได้ด่านนั้นน่ะด่านที่มันมีมังกรน่ะไม่อยากจะเล่นด่านเนี้ย เอออยากได้ด่านแบบมันมีมังกรออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันจะได้แบบ ยังไงดี <laughs> welcome เออ welcome เลยเดี๋ยวนะนี่ก็เก็บมาครับผมอุ้ยทำไมได้แต่ของอย่างนี้เนี่ย ฮัลโหล ขอดีกว่านี้ได้ไหม โอ้ในน้ำยา speed ครับผม โอเคถือว่าดีแล้วก็ไม่มีเลเวลให้ด้วยโอ้ thank you หลายๆ เดี๋ยวนะ ไม่คิดจะมีเลเวลให้เลยบ่ จุ๊บอ่ะปลาครับผม โอเคหวังว่ากูจะรอด จุ๊บอ่า มีการป้องกันเล็กน้อยถึงปานกลางเปิดดูซิโอ้โห โอ้โหอะไร อะไรของแน่แน่กูว่าแล้วมึงต้องมาหลายตัวกูว่ากูว่าแล้วมึงต้องมาหลายตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ป้าเอ้ยเดินติดเฉยเลย คือเซิร์ฟเวอร์มัน lag อ่ะแล้วทีนี้ผมแบบ เดินติดเลยเมื่อกี้โอ้โหเสียดาย โอ้โหมึงเอาชุดเกราะกูคืนมาเดี๋ยวนี้ มึงเอาชุดเกราะกูคืนมา <laughs> เอาชุดเกราะกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหดูครับผมคนแทบจะลอยได้ อีบ้า โอเค นี่มันแหลกมากมึงเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรของมึงอะ <laughs> โดนลาวาไปเลยเหรอจ๊ะฮะโดนลาวาไปแล้วเจ็บไหมจ๊ะ เออเจ็บแล้วเข็ด เดี๋ยวนะใส่ไว้ครับผมอุ้ยมียา damage ด้วยเว้ย โอเค มาเด้ มาเด้มึงบวกว่า บวกว่าล่ะ บวกมึงบวกว่าล่ะฮะมึงบวกว่าล่ะดาบกูแรงนะเว้ยฮะมึงบวกกับกูว่าล่ะฮะไม่โดนอีกอ๋อนี่ไงนี่ไงไม่โดนเหรอเอา <laughs> เดี๋ยว เอาวิ่งลงตกตายเฉยเลยแหละโอ้โถเอ้ยนี่แหละครับผมที่มาของคำว่าคนไม่เสียดายชีวิต เนี่ยนะเหมือนจะเหลือแค่หนึ่งคนเนี่ยครับคือ บุคคลท่านนี้นั่นเองนะจ๊ะบวกไหมบวกไหมเพื่อนเราแหลกนะเว้ยเขาบอกว่าใครยิ่งแหลกคนนั้นยิ่งเหมือนโปรนะครับผม ฟันละนาวฟันละนาว ลาก่อย <laughs> ลาก่อย บ๊ายบายเอาทิ้งดาบลงไปให้เอาทิ้งไม่ได้เหรอ เอาทิ้งเอาไม่ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลงเอาไปให้ด้วย โอ้ยบ้าเอ้ยทำไมมันแหลกวะ เอ้ยผมงงมากเลยนะ เออเนี่ยมันแบบจะหน่วงๆนะครับเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ไหมมันเกี่ยววะ ขอรีรีหน่อยนะครับ อ๋อแล้วเข้าไป ฮัลโหล หวังว่าจะลื่นขึ้นโอ้โหเข้าเซิร์ฟเวอร์จอยยังช้าเลยเดี๋ยวจอยกูยังต้องรอ what the fuck เดี๋ยวนะมึงจะนานไปไหนเฮ้ยเฮ้ยมาได้แล้วมั้งเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้สองกูชักจะว่ามึงนานเกินไปแล้วนะ โอ้โหรอครับผมรอไปฮะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้อะทำไมไม่มาโยโยฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เพ้อเพ้อเดี๋ยวฉันไปหา เดี๋ยวนะมันคืออะไรเนี่ย คำสั่งสีแดงๆครับผมโอเคไป ลองเล่นใหม่หวังว่ารอบนี้จะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ หรือเปล่าหรือว่ามันเหมือนเดิมเออเนี่ยมันต้องด่านนี้ดิวะอีบ้า โอเค สาม สอง หนึ่งเอ้ยเจ้า ซุปเปิดอุ้ยสุดยอด ถือว่าดีเปิดอุ้ยบล็อก เอ่อของของอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะของเหล็กนะครับผมอยากได้โอ้ยโอเคอย่างน้อยก็มีไอ้นี่ให้นะครับ อันนี้คือน้ำยาเลยวะ กันลาวาเหรอ ใช่ไหม น้ำยากันลาวา มาเด มาเดมาคิดว่ามีชุดเพชรแล้วเจ๋งอะเฮ้ยเพื่อนไม่ต้อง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 อ่ะกูต่อให้ อ่ะเอามาเลยมา มาเลยเออเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปาไม่ต้องไม่ต้องปาโชว์มันเสียเวลาก็จ้ะ เออลูกผู้ชายตัวจริงเขาไม่มีปลาหรอกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวปลาจริงโอ้ยเดี๋ยวมึงปลาปลาจริงโอ้ยบ้า โอ้ยยอมว่ะคนนี้ <laughs> พื้นที่แคบผมสู้ไม่ได้ว่ะโอ้โหยอมจริงยอมจริงถ้ามันจะแบบโกงๆนะมันต้องใช้แบบน้ำยา speed อะไรอย่างเงี้ย เออมันไม่มีช็อตฮาเลยเว้ย โอ้ยโอ้ย ขอน้ำยา speed ได้ไหมสักอันหนึ่งจะภูมิใจกันในตัวเองมาก โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับ thank you มากนะจ๊ะ น้ำยา speed ชุดเกราะมาลูก ชุดเกราะมาแล้วน้ำยา speed ลูกพ่อไลวี่แววนี่กูคุยกับป่าชาอยู่หรือเปล่าโอเคครับผมไปขึ้นจึ๊บอ่า ไปกูค่อยๆต่อแล้วทีนี้ อย่าล่วงนะเว็บโอเคครับผมไม่มีใครมาตีล่วง thank you หลายๆนะฮะ ชุบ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 ไอ้ เปิดช่วงของกูจะภูมิใจดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเรากิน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 อ่าอุ้ยมีคนตีกันเว้ยเฮ้ยเย็ดเด้เย็ดเด้โคตรเท่เลยเดี๋ยวนะ โอ้โหเหมือนจะมีคนแบบสายเกียนนะครับผมสายเกียนยังไงสายขุดนั่นเอง <laughs> เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้ fuck เฮ้ยผมแพ้ได้ไงวะเดี๋ยวมัวแต่โมไอ้ชิบหายโอ้ยเสียดาย เสียดายในรอบเนี้ย ผมอยากได้แบบ ช็อตกวนๆนะอยากได้ทีนทีแล้วเป็นระเบิดมั้ง <laughs> ถ้าจะเอาฮาเว้ย เอาฮาในมินิเกมนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องไปเอาฮาในอ่า Minecraft ไปนั่นอ่ะ ไออะไรนะ ไอ ฮังอ่า Lucky Block อะเออ นั่นแหละ มันต้องไป Lucky Block เว้ย แต่ว่าทำไมพี่เวฟถึงไม่เล่น Lucky Block นะฮะ ก็ เอ่อ ตั้งแต่รีคอมมานะครับผมก็ IP มันอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว IP Lucky Block อะไรวะ เอ่อ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมเออ พอดีไอเราก็ลืม ไอเราก็ลืม แน่เอ้ย มายืนมอง เหมือนจะใช้เบ็ดด้วยนะจ๊ะ อะไร กูไม่ให้หรอก กูไม่ล่วงหรอกจริงๆ ไม่ล่วง <laughs> อย่าเลย เราก็ไม่อยากจะล่วงหรอกนายนายเข้าใจมันไม่อยากจะล่วง ไม่อยากจะล่วง มึง อะไรฮะ มึงเอาเบ็ดมาขู่ประชาชน ประชาชนประชาชนมันเป็นไปบ่ได้ อะไรอะอะไรล่ะตัวเธอฮะ อะไรล่ะตัวเธอ อะไรล่ะตัวเธอมึงคิดว่ากูหวั่นมึงหรือไงแล้วฮะ มึงมาดิ มีกางเกง มีกางเกงแล้วคิดโหด โอเค ขอยึดแล้วกันนะกางเกงเนี่ย โอเคครับผมไป ป่า หวังว่าตรงกลางยังจะไม่มีชุดเพชร enchant เต็มตัวนะเฮ้ย หวังว่านะครับ โอ้โห มีชุดเพชรอันเดียว โอ้โห ดาบ enchant น้ำยา speed ด้วย เอ้ย กูยอม กูยอม เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตาย กูพีชีพ กูพีชีพ เดี๋ยว โอ้ยแม่เอ้ย มันกินยากันไฟแหละ โอ้โห อุตส่าห์พีชีพ โอ้โห กูอยากตะ โอ้ย กูไม่เล่นแล้วอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกสกายวอลแป๊บนึงนะ ขอไปเล่นเป็น เอ่อ ไอ้นี่ดีกว่า สาย สายบันเทิงครับผม เราต้องไปเล่นอะไรนะ เอ่อ อ่า อะไรวะ <laughs> เดี๋ยว Murder Murder เออ เราต้องไปเล่น Murder เว้ย ไอ้นี่แหละสายบันเทิงตัวจริง โอ้โถเอ้ย จะมีใครบันเทิงเท่านี้เป็นไปบ่ได้ มาฐานครับผม ไป รอ หวังว่าไม่ได้เป็น Murder นะ <laughs> ถ้าได้เป็น Murder นี่จะยิ้มเลย <laughs> จะรู้สึกยิ้มเอาไม่ได้เป็นเหรอ โอเค ไม่ได้เป็นไม่เป็นไรครับ มา กูล้างแค้นจากสกายวอล์กกูมา Murder ก็ได้ อ่ะ เอ้า โอ้โห ไอ้ดาวก้อนบอลแซดได้เฉย โอเค อันนี้มา โอเค ถ้าเซิร์ฟเรามันแบบ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ข้างหลังปะวะ เหมือนกับมี มึงขึ้นดิ เฮ้ย กูระแวง โอ้โถเอ้ย จะหนีก็ขึ้นยากเหลือเกิน โอเคครับ สี่อันแล้วครับ ตอนนี้หาอีกหกอันเหรอ เราต้องหาอีกเยอะว่ะ เพราะว่าเรา กันยิงพลาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อย่า กูจะ ไม่น่าจะใช่ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ น่าจะเป็นไอตัวที่มันขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะ ผมเดาว่านะครับ น่าจะไอเนี่ย <laughs> เดี๋ยว น่าจะไอตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ทำไมมันนิ่ง อุ๊ย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย แหลกมาก เอาไม่ติดอีกโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราขอโทษเพื่อนเอาไม่ใช่เหรอ โอ้ยตกใจนึกว่าเป็นชานึกว่าเป็นมัน ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน หวังว่า ยังจะ ไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ยโอ้โหศพ เฮ้ยใครเป็นวะ เฮ้ย ผมว่า เริ่มมีพิรุธแล้ววะ เฮ้ยทำไมคนนี้ตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กูวัดดราก้อนบอล หรือเปล่าลูก เฮ้ยผมว่าไอหัวนั่นน่ะไอไอหัวหัวเขียวนั่นไงใช่เลย แน่ แน่พี่หัวเขียว พี่หัวเขียวจ๋า แหมมีอย่ายิงเพื่อนหัวเขียวเพื่อนหัวเขียวมันเป็นเพื่อนเพื่อนหัวเขียวเพื่อนไม่โอ้ยมึงไม่ดูอะไรเลย หัวเขียวมันเป็นโอ้โหมันวิ่งไปชิวมาก มึงเห็นไหมเนี่ยหัวฉีหัวเขียวมันเป็นเนี่ย โอ้โถ่เอ้ยนั่นไงเรียบร้อยตายนั่นไงตายครับผมไม่ใช่กูก็แล้วกันมึงอย่ายิงกูมั่วนะเฮ้ย โอ้โหยิงกูมั่วกูงอนนะ โอเคครับผมเราจะมาเอาเฮ้ยเราต้องแอบก่อน เราต้องรอไอ้หัวเขียวนะครับ ไอ้หัวเขียวไม่รู้ว่าจะมาทางไหนนะผมเดาแล้วเว้ยว่ามันจะต้องเป็นมันแน่นอนนะครับเพราะว่า มันแบบ เดินจากศพมาแล้วมาเจอมันเนี่ยมันพิรุษพิรุษเออมันมีพิรุษมันมีพิรุษอยู่ในตัว เฮ้ยเก็บมาเก็บมา ขอให้ได้เยอะที่สุดครับตอนนี้ หวังว่า คนที่เป็นหรอเราต้องพิมพ์ชื่อเขาบอกไหมอะ ถ้าพิมพ์ชื่อเขาบอกจะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> แต่มึงยังไง ฮะไอหัวเขียว หัวเขียวลูกโอ้กูตกใจอีบ้า เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ทราบว่าพี่หัวเขียวเราจะมาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ หวังว่าน่าจะไม่มานะเฮ้ย หวังว่าเอาหวังว่าหวังว่า <laughs> เอาหวังว่าหวังว่าเอาหวังว่าไม่น่าจะมาโอเค ไม่น่าโอ้โหพี่หัวเขียวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยบ้าเอ้ยทีกูไปแบบ <laughs> เดี๋ยว ที่กูไปยืนอยู่ตรงนั้นมึงไม่มาพอกูเดินออกมาแล้วมึงถึงเดินมา what the fuck เพื่อนเอาเฮ้ยทำไมมันมีธนูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยิงมันเออมันต้อง <laughs> โอ้โหบ้าเอ้ยคือ ชีวิต คืออย่างนี้เว้ยคือแบบ ผมมายืนอยู่ตรงนี้ แม่งไม่มากูเดินออกมาปุ๊บแม่งวิ่งตามหลังคืออะไร what the fuck โอ้โหโคตรเฟล โอ้ชีวิตอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเออต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดดีๆ <laughs> พูดเร็วไปบางทีลิ้นมันก็พันนะโอเคบ๊ายบายครับผมลาก่อนสวัสดีครับไปแล้วฮะ เหนื่อย เจ็บคอช่วงนี้เจ็บมากด้วย